รายได้ก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะที่ผ่านมาก็ มัน ตอนนี้ก็คือเอาแค่เอาตัวรอดก็พอแล้ว ครับ มันขยับไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ใช่ไหมทุกสถานที่เหมือนกันหมดพอดีเราก็คิดไปว่าเรามีสถานที่ใกล้ๆกับบ้านของเราเนี่ยแล้วบ้านของเราก็อยู่ติด คลองที่มีน้ำธรรมชาติใช่ไหมเราก็มา ออกไอเดียว่าเราจะทำไงเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับคนที่ว่าเห็นคนอื่นเขาไปเที่ยวไกลๆเราก็อยากจะ มีสถานที่ว่าใกล้ๆบ้านเราเอาไว้ให้คนในจังหวัดประจวบหรือว่าใกล้เคียงเนี่ย มาพักผ่อน มานั่งชมวิวหรือว่ามาพายเรือเล่นใน ชมบัวในคลอง แล้วก็มานั่งทำอาหารกินกันชิวๆตามชายคลองแบบนี้ นำอาหารเข้ามากินได้สถานที่แห่งนี้ เพราะเรามีสถานที่มีห้องน้ำพร้อมที่จะ มีที่ สำหรับมาทำอาหารได้มีโต๊ะมีอะไรเก้าอี้ให้นั่ง ก็อนาคตผมจะ มี เรือสำหรับ เรือเป็ดน้ำปั่นอะไรพวกนี้ปั่นชม ลำคลองในนี้เอาไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อมาใช้บริการชมทิวทัศน์ในคลองอะไรแบบนี้ก็มีช่วยค่า สถานที่เขานิดหน่อย ก็คือเราก็ไม่ได้คิดแพงอะไรแล้ว ใช่ยังไม่กำหนดเพราะว่าเราเพียงว่าเริ่มต้นขยับขยายขึ้นมามาได้เข้ามาได้ครับติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์โทรผมก็ 082-249-9199 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งของแฟน
084-621-6229 ค่ะ
พอดีแฟนเปิดร้านตัดผมอยู่ที่บ้านบึงเนี่ยครับ จากเพชรเกษมเข้ามาสถานที่ตรงนี้แหล่งท่องเที่ยวประมาณ 1,500 เมตร เข้ามาทาง ถนนเส้นสำนักสงฆ์ข้างสำนักสงฆ์บ้านบึงนะเข้ามาเนี่ยประมาณ 1,500 เมตรก็จะ มาถึงสถานที่แห่งนี้
ก็มันยังมีบางทีก็อาจจะอัพโหลดรูปภาพลงของ Facebook บ้างของ เฟซเขาคือสุทธิโชคจิตมั่น แล้วก็มีของเฟซของฝนเองก็คือฝนบัวจีน ติดตามดูได้
ก็ถ้าใครจะมาเที่ยวใช้บริการที่นี่เชิญได้ครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับครับ เป็นกันเองได้ทุกวัน ถ้าติดต่อมา มีห้องน้ำ มีความปลอดภัยไม่จำกัดไม่จำกัดแล้วแต่สะดวก เพราะเราสถานที่ของเรานี่มันเป็นธรรมชาติมากลางวันอะไรแบบนี้ work ใช่มาพักผ่อนมาทำอะไรกินมากินมานั่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดร้านขายส้มตำแต่อนาคตจะเป็น จะมี ใช่ แล้วใครสะดวกก็นำ มาทำอาหารได้เองได้เลยใช่ใช่อนาคตจะทำแบบเหมือนใครจะมาพักกลางใช่ ตอนนี้ปรับปรุงอยู่แต่สถานนี้ปรับปรุงพร้อมแล้วมาสามารถ มาพักผ่อน อากาศ เย็นๆชิวๆได้ อยู่ได้ยันทุ่มสองทุ่มอ่ะอยู่ได้เพราะว่าที่นี่ก็มีไฟฟ้ามีปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยที่นี่ไม่มีโจรผู้ร้าย